29 กันยาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 238 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญขอบคุณสำหรับ EP ที่ 237 เมื่อวานฮะขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยที่ให้เกียรติติดตาม รับชมแล้วก็เข้ามาแบ่งปันอุดหนุน เหรียญในช่องของ ป.ปลา เอาละท่านผู้ชมฮะขอบคุณ EP ที่ผ่านมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู EP นี้ต่อ EP นี้ท่านผู้ชมฮะมีเหรียญไม่เยอะมีเหรียญไม่เยอะ <laughs> เพราะว่ามีเท่าไหร่ ป.ปลา ก็แบ่งปันหมดทำเหรียญเข้ามาเท่าไหร่ ป.ปลา ก็พยายามจะแบ่งปันหมดออกไปเท่าที่จะหมดได้เนาะก็เข้ามาใหม่ช่วงเข้ามาใหม่มีน้อยอย่างเงี้ยเราก็ขายกันตามน้อยไปก่อนท่านผู้ชมฮะไม่รู้จะใช้ความสามารถสรรหาเหรียญมาจากไหนช่องก็ช่องเล็กๆขอบคุณเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยฮะที่อุตส่าห์ส่งเหรียญให้ช่องของ ป.ปลา โอเคเนาะราคาเหรียญดิ้นขึ้นดิ้นลงทุกวี่ทุกวันฉะนั้นก็ หากช่วงไหนราคาเหรียญถูกก็ทำใจเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยว ป.ปลา เริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า EP นี้คลิปนี้ ป.ปลา กะวิ่งยาวเร็วพรวดจบพระจากบนมาหาล่างเพราะว่าไม่มีเหรียญเด็ดอะไรกันสักเท่าไหร่แต่ว่าบางครั้งเหรียญแบบนี้ก็อาจจะ มีนักสะสมต้องการโอเคเนาะเดี๋ยว ป.ปลา เริ่มเลยดีกว่าด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดเป็นเหรียญ1บาท เหลือหงผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเหรียญละ3บาทดูเอานะฮะ ป.ปลา จะวิ่งภาพเลยนะฮะเหรียญละ3บาทสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าสวยท่านผู้ชมฮะสบายตาดูแล้วสบายตาก็จะมีหลังวัดอยู่ไม่กี่เหรียญเหรียญละ3บาทไม่ต้องติรูปแบบของเหรียญนะเนาะต่ำสุดแล้ว3บาทก็ประมาณที่เราเคยขายกันมาปีกว่าๆนั่นแหละนะถ้าสภาพสวยกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้ ด้านบนสุดเหรียญละ3บาทลองลงมาฮะเหรียญ1บาท ปี05หลังตราแผ่นดินก็สภาพผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันแต่ว่าสภาพเขาสบายตาท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ6บาทหากสวยกว่านี้ก็เหรียญละ7บาท8บาทไม่ผ่านการใช้งานก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่งวันนี้ท่านผู้ชมฮะ ผ่านการใช้งานสีสันสบายตาเหรียญละ6บาทเท่านั้นเอง มาดูแถวที่3และแถวที่4ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ29บาทฮะสภาพผิวสบายตาผ่านการใช้งานก็ประมาณนี้โอเคเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญ1บาทพญาครุฑปี17เหรียญละ29บาท29บาทสภาพนี้นะฮะถ้าสภาพสวยจริงๆราคาก็จะไปสูงกว่านี้นั่นแหละอันนี้ก็สภาพประมาณนี้เนาะเหรียญได้29บาทเท่านั้นเอง ป.ปลา ไม่ได้ติดตามราคาจริงๆนะท่านผู้ชมฮะดูว่า EP นี้ ป.ปลา จะปล่อยออกไหมถ้าปล่อยไม่ออกแสดงว่าราคาไม่น่าจะ ไม่น่าจะแล้วล่ะเดี๋ยวปอปาขอเช็คก่อนนะฮะโอเคเนาะอ่ะแต่โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ดูสีสันนะดูสวยงามอยู่ผ่านการใช้งานก็จริงดูแล้วสบายตาจริงๆสำหรับเหรียญวันนี้โอเคฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญเก่าเก็บเหรียญคุดเหรียญละ29 บาทนะฮะเรามีกันอยู่ราวๆสัก สองแถวก็น่าจะโดนประมาณสัก 30-40 เหรียญเนี่ยโอเคเนาะเหรียญละ29 บาทจบจาก1 บาทพญาครุฑเราลงมาดูท่านผู้ชมฮะ20 วาระไม่ซ้ำ2 บาทที่ระลึก2 บาทที่ระลึกเป็นสภาพเก่าเก็บซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ผ่านการใช้งานซะเป็นส่วนใหญ่ทุกเหรียญฮะท่านผู้ชมมาเป็นสภาพเก่าเก็บเกือบจะทั้งหมดหากว่าไม่เล็ดลอดสายตาช่องของตัวปอปาไปเนาะนี่คือ2 บาทที่ระลึกมากัน20 วาระไม่ซ้ำ250 บาทท่านผู้ชมฮะไปพร้อมตลับเลยนะวันนี้เราไปพร้อมตลับวันไหนไม่มีตลับสภาพเหรียญแบบนี้ก็ราคานี้แหละ250 บาท20 วาระไม่ซ้ำอ่ะวันนี้ปอปาเสริมทับเหรียญนี้ไปท่านผู้ชมเอาให้ครบ20 วาระไงนะก็นี่คือ เดินการกุศลได้เหรียญหนึ่งแล้วนะได้เหรียญหนึ่งแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้ปีต้นไม้อีกเหรียญหนึ่ง250 บาทเท่านั้นเองลองไปคูณดูนะท่านผู้ชมมาได้เหรียญเด็ดไปเหรียญหนึ่งแล้วก็ เหรียญนี้ก็ถือว่าราคาไม่ใช่ต่ำๆท่านผู้ชมฮะนะคู่ขี้กันเลยเนี่ยราคาเนาะตามสภาพแล้วเนี่ยโอเคฮะ20 วาระไม่ซ้ำ20 บาทที่ <laughs> 2 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะสภาพเก่าเก็บเลยประมาณนั้นซะเป็นส่วนใหญ่ชุดละ250 บาท250 บาทมีกันอยู่ชุดเดียวลองไปคูณดูนะฮะกินกาแฟมากหรือว่าไม่ได้กินกาแฟฮะคำพูด แหกโค้งไปแล้วท่านผู้ชมฮะคำพูดแหกโค้งไม่ถูกซะละไปไม่ตามทางซะละ <laughs> โอเคจบจาก2 บาทที่ลึก20 วาระไม่ซ้ำฮะมีเหรียญเด็ด2เหรียญชุดละ250 บาทเท่านั้นเองให้ดูอีกรอบหนึ่งเหรียญเด็ดเขาก็จะอยู่ที่เดินการกุศลท่านผู้ชมฮะเดินการกุศลกับปีต้นไม้เนาะโอเคนะฮะหลังจากนั้นเราลงมาดู2 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันฮะเป็นสภาพเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งาน1วาระ2วาระ3วาระ4วาระ5วาระ6วาระ7วาระท่านผู้ชมฮะ7วาระปอปาขอชุดละ40 บาทเพราะก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานดูให้ดีนะแต่บางเหรียญก็ได้เหรียญสวยไปเห็นไหมเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเก็บเลยเนี่ยแต่ว่าปาอยากจะเอาไปเสริมทับให้เหรียญออกจาก กองคลังไปท่านผู้ชมฮะเอา7วาระไม่ซ้ำตีเลยสภาพผ่านการใช้งานปอปาขอชุดละ40 บาทเท่านั้นเองชุด7วาระไม่ซ้ำ2บาทที่ระลึกโอเคเนาะซื้อขายกันตามสภาพผิวเหรียญหลังจากนั้น1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมมาเป็นสภาพเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนะฮะลองสังเกตดูนะฮะไม่ผ่านการใช้งานก็จะมีคราบเขม่าคราบเปื้อนกันบ้างก็ใครล้างทุกวันนี้น่าจะเชื่อแล้วหรอว่าทุกคนทำความสะอาดเหรียญเป็นบ้างเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะ1 2 3 4 5 6 วาระไม่ซ้ำเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานประปาขอสัก50 บาทนะท่านผู้ชมนะเนาะเพราะเขาไม่ใช่ผ่านการใช้งานมาโอเคไหมฮะ อึ๊บจบจาก6วาระ1บาทที่ระลึกผ่านไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บชุดละ50 บาทจบแล้วเราลันลงบริแถวล่างนี่คือเหรียญละราวสัก20 บาทไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมไม่ได้ลงสนามมานะเป็นเหรียญที่ เก็บรักษาไว้ก็ถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมฮะนี่คือ50เหรียญ5บาทที่ระลึก5บาทที่ระลึกเป็นสภาพปะปาอยากจะใช้คำว่าเก่าเก็บบวกไม่ผ่านการใช้งานนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเก็บดีในระบบสภาพผิวก็จะโอ้โหแดงแดงเหลืองเลยเชียวอันนี้ก็บอกกันตรงๆนั่นแหละเป็นสภาพเก่าเก็บบวกไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ20บาทท่านผู้ชมฮะนะที่จริงขาย25 30ก็ได้แต่ว่าราคาเหรียญช่วงนี้ไงนะสเปะสปะปะปาขอก่อนถ้าสภาพสวยกว่านี้อาจจะขึ้น25บาท30บาทเช่นเดียวกันวันนี้สภาพนี้มีกันอยู่ไม่กี่เหรียญ1 2 3 4วาระท่านผู้ชมมา4วาระไม่ซ้ำปะปาขอเหรียญละ20บาทเท่านั้นเองเหรียญ5บาทที่ระลึกหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญมีตำหนิท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ5บาทคุดเฉียงเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่9ถ้าใครสังเกตไม่ต้องสังเกตก็เห็นเนาะ เห็นไหมฮะขอบบิน ขอบบินสำหรับใครที่มีเหรียญคุดแล้วหากต้องการขายเนี่ยต้องสังเกตดูด้วยนะฮะเพราะว่าปะปามาหย่อนราคานะเวลาปะปารับซื้อเข้าไม่ใช่ปะปากดราคาสำหรับเหรียญที่มีตำหนินึกออกไหมฮะนะเนี่ยแบบนี้แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลยท่านผู้ชมปะปาพูดจริงๆนะฮะ นี่คือเหรียญคุดเฉียงท่านผู้ชมฮะ5บาทคุดเฉียง ปีพศ 2522 นะมี20ไม่มีปะปนค้าเข้ากันไปไม่ต้องดูแล้วปะปาตีสภาพเดียวกันท่านผู้ชมฮะเหรียญละ14บาทเอาไปเลยนะเหรียญละ14บาทเอาไปเลย หายากแล้วล่ะท่านผู้ชมฮะ <laughs> เหรียญมีตำหนิแบบนี้ปะปาบอกว่าหายากมากเลยฮะหายากสภาพเหรียญสวยฮะหาง่ายกว่าท่านผู้ชมฮะดูให้ดีนะฮะดูให้ดีนี่คือครุฑสภาพเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะคุดข้างคุดเฉียงปีพศ 2520 แถวบนท่านผู้ชมฮะนะแถวบนนะท่านผู้ชมเป็นสภาพเดี๋ยวป้าดูสภาพครั้งนึงบอกราคาก่อนเนาะ คุดเฉียงปีพศ 2520 ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา 27 ล้านเหรียญเป็นสภาพวันนี้ปะปาขอตีสภาพผ่านการใช้งานน้อยอยู่ในเหตุการณ์ที่เก่าเก็บท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นคุดเฉียงปีพศ 2520 หรือว่าคุดเฉียงปีพศ 2522 อยู่แถวล่างท่านผู้ชมฮะนะ ใครอยากได้ก็ เป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานน้อยจริงๆลองสังเกตดูนะฮะก็จะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยนี่ก็กระไรอยู่แต่เขาเป็นเก่าเก็บจริงๆดูที่เนื้อในนะฮะบางทีขอบอาจจะมีซุดบ้างถ้าหากผ่านการใช้งานน้อยเนี่ยเวลาขอบซุดน้อยๆเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาเขาใส่ถุงมาท่านผู้ชมมาออกจากโรงงานที่ผลิตออกจากโรงกษาปณ์อะไรประมาณนั้นเขาก็อาจจะกระทบกระแทกกันบ้างหรือไม่ก็อาจจะเคยอยู่ในระบบหมุนเวียนไปเที่ยวในระบบหมุนเวียนมาแล้วก็อาจจะไปพบเจอเหรียญอื่นๆด้วยกันก็อาจจะไปทักทายกันจึงอาจจะมีตำหนิบ้างตรงนี้ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานน้อยถึงเก่าเก็บ ใครอยากได้เหรียญละ 25 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ 25 บาทนะวันหน้าไม่ได้นะท่านผู้ชมนะวันนี้ถือปะปานั้นมาลงโทษตัวเองปะปาถือว่าไม่มีเหรียญเด็ดมาฝากนะปกติปะปาจะขาย 30 35 ก็ได้ท่านผู้ชมมาเพราะก็เป็นเหรียญเก่าเก็บดูนะฮะใครไม่เชื่อนะลองดูแต่ว่าเรื่องขอบเนี่ยปะปาว่าเขาอาจจะไปกระทบกระแทกกันบ้างขณะเคลื่อนย้ายสมัยก่อนโอเคเนาะใครอยากได้เหรียญละ 25 บาทไม่ว่าจะเป็นปีพศ 2520 หรือว่า 22 ก็ตามปอปาเหมาราคาเดียวกันไปเลยเหรียญละ 25 บาท โอเคเนาะหลังจากนั้นปอปาขอชุดละเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมมาสภาพผ่านการใช้งานพูดกันง่ายๆเนาะอันนี้คือเหรียญ10 บาท2สีที่ลึกท่านผู้ชมฮะมีราวๆสัก14 วาระไม่ซ้ำชุดนี้14 วาระไม่ซ้ำเป็นเหรียญผ่านการใช้งานปอปาไม่มั่นใจว่าน่าจะชุดละ180ใช่ไหมชุดละ180เพราะเขา14 วาระถ้า10 วาระ 10 วาระก็ใช่ท่านผู้ชมมาราวๆสัก180เขา14 วาระไม่ซ้ำนะลองไปคุยกับแอดมินดูอีกท่านผู้ชมมาปอปาไม่ได้จดบันทึกราคาของเหรียญแต่ละชนิดราคาไว้ก็อาจจะหลงๆกันบ้างฉะนั้นก็นะ14 วาระไม่ซ้ำผ่านการใช้งานท่านผู้ชมมา10 บาท2 4ที่ระลึกวาระย่อยๆ14 วาระไม่ซ้ำผ่านการใช้งานชุดนี้180 บาทเท่านั้นเองค่าเฉลี่ยแล้วก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ15 บาทอะไรประมาณนี้มั้งหรือยังไงเนาะปอปาพลาดไหมลองไปคูณดูนะถ้าหากพอเอาใครคิดว่าจับจองได้เอาไปได้ก็ลองดูท่านผู้ชมฮะนะปอปาไม่น่าจะเกินราคานี้นะผ่านการใช้งานโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะเหรียญละ35 บาท เหรียญละ35 บาทคือเหรียญ20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ1วาระ2วาระ3วาระ4วาระ5วาระ6วาระ7วาระ8วาระใครจะเอาหมดทั้งแถวก็ได้ปอปาคิดเหรียญละ35 บาทท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อย่ายกชุดไปเลยสรุปค่ารวมแล้วก็เหรียญละ35 บาทเท่านั้นเองนะ7 7 7 2 14 7 3 21 7 4 280 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะนะ280 บาทเหรียญละ35 บาทถ้าพูดกันตรงๆ8วาระไม่ซ้ำก็ไม่ใช่สภาพขั้นเทพสักทีเดียวถ้าขั้นเทพราคาเขาก็จะสูงกว่านี้วันนี้เราขาย8วาระท่านผู้ชมฮะตามสภาพแต่ก็ยังสวยงามกันอยู่ดูให้ดีนะฮะไม่ได้ว่าเที่ยวไปเที่ยวลงในสนามมาสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะยังสวยอยู่เลยโอเคเนาะเหรียญละ35 บาทค่าเฉลี่ยแล้วชุดนี้8วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะอ่ะจบจากตรงนี้เราลันมาดูแถวล่างท่านผู้ชมฮะเรามีกันมาเหรียญเดียวสภาพเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้สำหรับ2 บาทที่ลึกบ้านใหญ่ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ70 บาทปอปาจะไปเร็วเลยนะฮะ เหรียญละ70 บาทเท่านั้นเองดูให้ดีนะฮะ อ่ะโอเคเนาะอันดับหนึ่งฮะอันดับหนึ่งคู่ขี้กับบ้านหลังเล็กนั่นแหละท่านผู้ชมฮะ2 บาทที่ลึกเหรียญนี้สภาพนี้70 บาทสวยกว่านี้ปอปาขายสูงกว่านี้นะปอปาดูแล้วไม่ใช่ขั้นเทพสักทีเดียวแต่ไม่ใช่ขี้เหร่ขี้ร้ายนะท่านผู้ชมฮะดูให้ดีนะเขายังมีน้ำเงาส่วนตัวเขาจับอยู่เหรียญละ70 บาทเท่านั้นเองบ้านใหญ่ท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเราลงมาดูไม่มีอุฮะมากันแบบเดียวก็หมดแล้วล่ะท่านผู้ชมฮะหมดล็อตนี้ปอปาก็น่าจะหาเข้ามาได้ยากแล้วล่ะสำหรับไม่มีอุใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ20 บาทที่ระลึกไม่มีอุนาโรมไม่มีอุนารมใครอยากได้บรรยายแค่นี้จบเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเอง จบล็อตนี้ปะปาไม่มีความมั่นใจว่าจะใช้ความสามารถเข้ามาได้ไหมเพราะว่าเข้ามาเยอะแล้วนักสะสมก็รู้สึกจะพอเพียงนะราคาก็อาจจะเคลื่อนย้ายกันไหมก็ต้องมาดูฮะนักสะสมพอนะท่านผู้ชมฮะราคาเขาจะขายราคาเดิมไม่ว่าเหรียญอะไรก็ค่อนข้างจะยากนะนี่คือเหตุการณ์ของเหรียญบ้านเราท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญละ150 บาทไม่มีอุ20 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะสภาพนี่ไฟไหม้เลยท่านผู้ชมฮะน้ำแดงจับพึด น้ำทองจับพึดกันเลยสีสันของผิวไฟกันเลยท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะมีเหรียญร5ตราแผ่นดินสภาพเดิมๆฮะท่านผู้ชมไม่มีรอสอถ้าไม่ติว่าขอบมีตำหนินิดหน่อยเงี้ยท่านผู้ชมฮะขอบที่จริงขอบเขาตั้งหมดนะแต่ว่าเขามีจุดเห็นไหมฮะเขามีตำหนิติดอยู่ เหรียญนี้ถ้าไม่มีตำหนิก็7 8 9ก็ว่ากันไปเหรียญนี้ปะปาขอ600เนื่องด้วยเขามีตำหนิแต่ถ้าถามว่าขอบล้มหายไหมไม่ล้มนะท่านผู้ชมฮะขอบตั้งแทบจะตั้งหมดทั้งเหรียญเลยลองสังเกตดูนะเห็นเม็ดไข่ปลานะฮะนะถ้าขอบหายหมดเม็ดไข่ปลาเขาก็จะจางไปตามฉะนั้นเหรียญนี้ขอบเขาสวยมากกลางเหรียญก็สวยท่านผู้ชมดูนะฮะไม่ว่าจะเปล่งรัศมีหรือว่าเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะเนี่ยเห็นไหมเขายังโอเคอยู่สำหรับเหรียญที่ผ่านมาโอ้โห จำนวนอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะเหลือขอบให้เห็นเหลือกลางเหรียญให้เห็นแบบนี้ใครอยากได้นะเพียงแต่ว่าขอบมีจุดนะไม่สะใจปอปาฮะจะขาย900 800ก็กระอยู่เหรียญนี้ปอปาขอ600 บาทท่านผู้ชมฮะปอปาหายใจทางไหนกันเอ่ยวันนี้อยากให้พีนี้จบเร็วเพราะท่านผู้ชมฮะฝนมืดมาอีกแล้วเวลาฝนตกเนี่ย จะมีเสียงรบกวนโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ600 บาทเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะหายากแล้วสำหรับช่องของปอปาไม่ผ่านการใช้งาน50 บาทที่ระลึกวาระเด็ดในชุดของเขาท่านผู้ชมฮะใครอยากได้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเหรียญนี้บางครั้งเคยลงที่ปะปาขายไปถึง900แต่ตอนนี้ปะปาหายากแล้วปะปาขอสัก 1,000 บาทท่านผู้ชมฮะ 1,000 บาทเหมือนเดิมหรืออย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินวันนี้ใครหาไม่ยากแต่ปะปาหายากแล้วท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ50 บาทที่ลึกผลิตออกมาจากเงินสีสันสดใสท่านผู้ชมฮะลายลักษณ์อักษรปอปาบอกตรงว่าสวยมากคมชัดลึกจริงๆโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาไล่ดูด้านล่างสุดนี่สภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าสีสันเขาสวยการผ่านการใช้งานก็ต้องแยกสภาพด้วยท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานเกรดซีจริงๆเนี่ยเหรียญเขาก็จะเก่าจะหมองฮะจะติดสนิมค่อนข้างจะเป็นสนิมเขียวบ้างลาดำบ้างอะไรประมาณนั้นค่อนข้างมากแต่ตรงนี้ผ่านการใช้งานแต่ว่าท่านผู้ชมฮะเขายังสดใสอยู่เห็นไหมฮะลาดำก็ค่อนข้างจะน้อยบางเหรียญแทบจะไม่มีเลยด้านบนสุดเป็นสตางค์รูเนื้อนิกเกิลชนิดราคา10 สตางค์ท่านผู้ชมฮะนะปี2463ท่านผู้ชมฮะเหรียญของรัชกาลที่6นิกเกิลชนิดราคา10 สตางค์ฮะท่านผู้ชม สภาพสวยขึ้นมาเมื่อวานนี้ปะปาขายไม่ถึงนี้วันนี้ปะปาขอเหรียญละ15 บาทดูนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานสวยวิ้งๆเลยก็ราคา25 30 40เป็นร้อยก็ว่ากันไปตามสภาพและความหายากความนิยมอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมมาเหรียญของรัชกาลที่6ตรงนี้ผ่านการใช้งานแต่สวยงามผ่านการใช้งานน้อยก็พูดกันไปดีกว่าเนาะเขายังสวยงามฮะสภาพผิวสดใสใครอยากได้ทั้งหมดรัชกาลที่6รัชกาลที่7ปี 2469ท่านผู้ชมมาต่อเนื่องจากรัชกาลที่ 6 นั่นแหละนะไล่มาตรงนี้มีทั้ง5สตางค์10สตางค์สภาพผิวผ่านการใช้งานน้อยสดใสใกล้เคียงกันทั้งหมดทั้งรัชกาลที่ 6 ที่ 7 แล้วก็มีที่ 8 ปะปลายตรงนี้ท่านผู้ชมลองดูนะฮะนะลองดูนะฮะเขามีราดำจับน้อยมากๆเลยและสีสันเขาใสโดยธรรมชาติเองด้วยอ่ะแน่นอนนะถ้าใครมองเหรียญเป็นก็บอกว่าผ่านการใช้งานน้อยนั่นแหละโอเคไหมเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ชมที่ปาชี้อยู่เนี่ยเหรียญละ15 บาทฮะใครได้ล็อตนี้ไปถือว่า ดีมาก มองเหรียญเก่งจบฮะเหรียญละ15 บาทโอเคเนาะใครดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนรีกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบหรือไม่ก็เข้าไปคุยกับแอดมินแต่บางครั้งบางเหรียญเรามีกันไม่เยอะตรงไหนก็ลองไป รีบไลน์คุยกับแอดมินนะเพราะของบางครั้งมีไม่เยอะคนมาทีหลังก็จะลำบากนิดนึงแต่ปาก็จะพยายามสรรหาเข้ามาให้นะบาง EP ก็ราคาเหรียญนั้นก็อาจจะต่ำลงนิดนึงแต่วันพรุ่งนี้อาจจะแพงขึ้นนิดนึงก็อย่าเพิ่งต่อว่าต่อขานช่องปานะเพราะว่า เหรียญทุกเหรียญสภาพไม่เท่ากันนะผู้ชมฮะปายืนยันเลยนะสภาพไม่เท่ากันพร้อมด้วยจำนวนการผลิตเยอะ โอเคเนาะบางทีราคาอาจจะลงไปปื๊ดเลยก็มีขณะที่เหรียญเข้ามาช่องเราเยอะๆนะ บางทีเหรียญเข้ามาน้อย ราคาก็อาจจะสูงขึ้นปื๊ดเลยก็มีฉะนั้นก็ มีทั้งความเสียใจแล้วก็ความ สบายใจ <laughs> สมหวังกันบ้างผิดหวังกันบ้างโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะป.ปลามาขายเหรียญวันที่29 เดือนสิงหาเอาละเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2566 EP ที่238 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณสำหรับ นักสะสมทุกคนทุกท่านท่านผู้ชมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลารวมถึงนักสะสมที่นำเหรียญมาแบ่งปันในช่องของป.ปลาท่านผู้ชม มากไปกว่านั้นขอบคุณบรรดาชาวคอมเมนต์บรรดา นักสะสมที่เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะมาดูเพื่อการศึกษาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าอย่าลืมมาซื้อเหรียญเด้อ